ตอนนี้นะครับ ก่อนที่สิไปเฮ็ดงานนะครับ ผมก็ต้องตรวจเช็คเจ้าของก่อนนะครับ ตรวจโควิดก่อนเนาะ เพราะว่ามันหยุดมาหลายมื้อแล้ว เมื่อวานเนี่ยก็บ่ได้ไปเนาะ พาแม่ไปหาหมอ ก็เลยว่าสิตรวจมื้อนี้นะครับ เพราะปกติเพิ่นสิตรวจทุกวันจันทร์นะครับ นี่วันอังคารนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจโควิดนะครับ โอเค น้ำยามันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งไว้ ค่อนข้างชำนาญนะครับ ตรวจเกือบคู่มื้อ ก็ฉีกอันนี้ออกมานะครับ ข้างหนึ่ง แล้วก็เอาสารคัดหลั่งนะครับ มาใส่ในขวด สารแบบนี้นะครับ ไอ้ผสมไปให้มันเข้ากันที่สุดนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ อันนี้ใส่ห่อไว้ให้ก่อน อันนี้คือตัวทดสอบนะครับ มาเบิ่งกันว่ามันสิขึ้นจักขีดนะครับ โอเค สั่นก่อน เปิดลงไปเลย หยดไปแล้วนะครับ อันนี้เอาไปถิ่มเป็นขยะแบบติดเชื้อนะครับ ต้องห่อดีๆ นี่นะครับ ผ่านไปแล้ว ผ่านตัวทีไปแล้ว โล่งมาแล้ว เพราะว่าถ้าคนติดนะครับ ถ้าคนติดโควิดอ่ะ มันจะขึ้นทีก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะรอประมาณนึงนะครับ รอสัก 10 นาทีเนาะ เดี๋ยวรอสัก 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยืนยันได้แล้วว่าปลอดภัยนะครับ ก่อนที่จะเข้าทำงานนะครับ พอดีผมเคย แม่ผมก็ติดโควิดนะครับ เมื่อวานนี้พาไปหาหมอก็เลยได้นอนโรงพยาบาลเลยนะครับ เอาเพิ่นนั่งท้ายรถกระบะไปเลยนะ วันนี้ ก็เลยได้นอน โรงพยาบาลสนามเลยนะครับ ผมบ่ได้กลับบ้านเลย คือของแม่นี่คือตรวจ สองอันสองรุ่นสองยี่ห้อนะครับ ติดทั้งสองนี่ครับ คือปุ๊บมันขึ้นมามันก็จะมีขีดอยู่ข้างล่างนี่เลย ขีดตัวทีนี่ปุ๊บขีดแรก แล้วขีด C ขีด2นี่ครับ อันนี้ก็ยืนยันได้แล้วว่าปลอดภัยนะครับ ในระดับหนึ่ง ก็จะตรวจ ประมาณ 2-3 มื้อตรวจเทื่อนึงนะครับผม เพื่อป้องกันเจ้าของแล้วก็ป้องกันคนอื่นที่เรา ไปใกล้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เวลาก็ผ่านมาครบแล้วนะครับ มาดู ปลอดภัยครับ เราไปทำงานได้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ผ่านการพิสูจน์เรียบร้อยนะครับ เทสหนึ่งเทสนะครับ กับ การตรวจโควิดก่อนไปเฮ็ดงานนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ดูแลเจ้าของโดยการ ปิดแมสตลอดเวลา แล้วก็ยามไปหาคนอื่นก็เว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ใช้ อุปกรณ์ต่างๆ ของเจ้าของนะครับ แบบบ่ได้ไปใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ระวังป้องกันตัวเองป้องกันคนอื่นนำนะครับ แล้วก็ ถ้ามีอาการไข้ก็กินฟ้าทะลายโจรหรือกินยาลัดไปแล้วก็ตรวจ อันนี้นะครับ ตรวจเทสโควิดนะครับ ถ้ามันมี2ขีดก็ไปโรงพยาบาลไปตรวจอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ความแน่ใจนะครับ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองและดูแลคนอื่น เพราะว่าหลังจากสงกรานต์เนี่ยคือ โควิดระบาดหลายขนาดนะครับ แถวบ้านเฮานะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ ดูแลคนอื่นด้วย รับผิดชอบต่อสังคม รับผิดชอบต่อตนเองด้วยนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ